มาพี่น้องมามื้อนี้ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้กะได้เวลาเก็บบัวแดงแล้วพี่น้อง นี่ปลูกไว้ประมาณ 15 มื้อแล้วล่ะ ลงได้วันที่ 17 แล้วพี่น้อง บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อ ขาจะปวดขา โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ งามคักว่ะ กินกับป่นกับตำบักหุ่งนี่ โอ้ย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อันพี่น้อง อันเหง้าบัวนี่สั่งมาจากร้อยเอ็ด เอ้ย มันเป็นร้อยเอ็ดแต่กาฬสินธุ์ ประทานโทษ หอม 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 อันกลิ่นนั่น กลิ่นควายลงตมไปไหม พี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นหยังเหรอ ก็ละคิดฮอดบ้าน อันเวลาอันควายมันลงน้ำ ลงน้ำ ลงนั่น มันสิมีกลิ่นนี่แหม นี่นะ เขาว่าภาษาไทยเขาว่าหยังก็กินโคลนสาบควายบ่ บ้านเฮาว่ากินขี้ตมเนาะ บ้านเฮาเอิ้นน่ะ แต่โอ้ย ต้องค่อยๆ เก็บด้วยพี่น้อง แซ่บแซ่บกรอบคักๆ เนี่ย กินกับป่นมื้อเช้านี่ กับป่นปลาทู ใส่แมงดา นี่สองถาดแล้วเนาะ มื้อเช้าเก็บไปถาดหนึ่งแล้ว เอาให้สามีไปกินกับป่นแล้ว นี่เห็นปะ เบ้งงามคักพี่น้องเอ้ย อันนี้บอกให้หมู่มาเอา ยามแลงมันสิมาบ่บุเนี่ย ตอนนี้ทดลองเฮ็ดอยู่ แจกก็ซะก่อน แจกหมู่แจกพวกกินซะก่อน นั่นเถอะ บ่ทันได้เฮ็ดขายดอก ส่วนมากขายเจ๊งบ่ค่อยอะ แต่แจกนั่นเนาะดีคัก บ่ค่อยเจ๊ง อันค่อยๆ เก็บเพราะว่ามันนั่น มันคือนี่แบบว่าต้องค่อยๆ ดึงออกทีละหัวสิดิ บางทีดึงแบบฟ้าวดึงออกเลยก็ขาดเลยพี่น้อง ต้องใจเย็นๆ เก็บหัวบัว เอ้ย เก็บอันสายบัว แบบนี้ ยกขึ้นมาเหง้าก็สิขาด เพราะว่ามันพันกัน บึบบึบบึบ โอ้ย ไม่กินได้เลยสู ก็สิขาดตัวละเนาะ นี่ไง โอ้ พุ่นล่ะ ส่ำนี้งามคักเลยพี่น้องเอ้ย พวกนี้ นี่ตำบักหุ่ง ให้เบิ่งหัวเก่า อันนี้หัวจั่งซี้กะ เฮาก็เอาไปตากแดดมันแห้งสักแดดสองแดด แล้วก็เอามาปลูกใหม่พี่น้อง เอาฝากไว้พี่น้องสำหรับอันบัวแดง สายบัวแดงพี่น้อง ผู้ใดอยากเอาไปปลูกขายต่อยอดจ้ะ เชิญเลยจ้ะ สั่งได้ เอาฝากไว้สำหรับมื้อนี้จ้ะ สมุนไพรบ้านการเกษตรก็ฝากไว้สำหรับช่องนี้ ฝากกดติดตามด้วยจ้ะเด้อ